ว่าสิจะ
โอ้ย
ว่าสิเล่นถ่ายคลิปโดนๆรุดมือสับ
บ่ได้ซ้ำจักโต อายไหมล่ะ
หายไปล่ะ
เบิ้งเด้อ สภาพข่อย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็พบกับอันมานอกก็พี่น้อง อั๋นบ้านนอก วันนี้มีแนวมานำเสนอเนาะพี่น้องเนาะเป็นละครสั้น เรื่องที่สอง ลองเล่นกับเบาดีเบิ่งพี่น้องเนาะ ว่าสิออกมาแนวใดเนาะมันจะแตกต่างจาก ละคร เรื่องแรกเรื่องที่ผ่านมาเนาะถ้าพี่น้องเบิ่งผ่านไปก็จะฮู้นู่นก็จะฮู้เนาะถ้าใครบ่เคยเบิ่งก็เลื่อนลงไปข้างล่างเนาะคลิปเก่าๆประมาณจะคลิปดอก ประมาณ5-6คลิปนี่แหละพี่น้องเนาะเลื่อนลงไปเบิ่งเนาะใครบ่เคยเบิ่ง วันนี้เราจะมานำเสนอคลิปที่2เนาะ ว่าเอาแสดงคือบ่หรือว่า acting เราเริ่มได้บ่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเราพัฒนาจากเก่าขึ้นมาได้บ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นตะปอเอ้ยเป็นตะไปต่อได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อยู่ละดาราเรามี2คนเด้อพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับบ้าวเลยครับดารา ใหม่
ดาราใหม่เนาะ
หน้าใสแจ๋วกว่าเดิม
เอาลองเฮ็ด
<laughs> ลองเห็นเบอร์ครับพี่น้อง
เบิ่งคลิปที่2เนาะส่วนเบาดีเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิรับชมแม่น
ลอง เบิ่งระบาดนะ
ว่ามันคือบ่เนาะ
ครับผม
ก่อนสิรับชมคลิปนี้เฮาก็ ฝากให้กำลังใจเฮาสองคนนี้เลยพี่น้องเนาะเบิ่งโฆษณาก็ อย่าข้ามว่าง่ายๆซะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่า ให้ผมมีกำลังใจถ่ายคลิปบ่ง่ายๆซะพี่น้องเนาะเบิ่งโฆษณาบ่ข้ามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า รายได้หลักจาก YouTube ก็คือให้ท่านผู้ชมหรือว่า FC เบิ่งโฆษณาซอยเนาะ คือหลักๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าพี่น้องบ่ว่าหลายไปชมคลิปกันเลยผมกับเบาเลย สิเป็นจังไดเนาะพี่น้องจัง แนะนำวิจารณ์เบิ่งว่า
วิจารณ์ตรงนี้ <laughs> วิจารณ์เอิ้นว่าแนะแนวแนะนำเนาะ
แนะนำเนาะว่าคือบ่หรือจังไดว่าเต็ม10ให้จักคะแนนเนาะพี่น้องเนาะ
เออ แม่นครับ
นี่เพิ่นแนะนำเบิ่งเนาะเฮาจังสิให้บ่าวโอลีลอยไปอ่านในเมนต์เบิ่งว่ามันคือบ่
แม่น เออ <laughs> มาสิเราไปเบิ่งอ่านในคอมเมนต์เนาะมาเนาะ
ให้พี่น้องเม่นเบิ่งเนาะเนาะไปพี่น้องไปรับชมคลิปกันเลย
แม่นครับ อ่านเลยเป็นยังไงอีกมื้อนี้ อาการอ่ะเป็นยังไง
ไปเมาค่ะ ปวดหัว
โอ้ย แต่สั่นตัวกะหาแนวหวานๆกินได้หลานไอ้ว่ามันสิดีขึ้นได้หลายว่า
มันบ่แม่นแบบนั้นข่อย ไปเสียงแห้งตอนนี้ไอ้ คิดหลาย
เส้นแบบไหนวะ มันเกี่ยวหยังกับเมาค้าง บอกว่าเบิ่งดู
สรุปเด้อ ข่อยเมาค้าง เมื่อคืน ข่อยเนี่ยเป็นค้าง คาเหล้าอยู่ร้านค้า แล้วเพิ่นมาบอกเมียข่อยตอนนี้ คิดหลายแฮงปวดหัวเลยข่อย
อ้าว มันเป็นจั่งใดล่ะบัดทีนี้ เป็นแนวใด
ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดวะเอเลวะ เมียข่อยตีนี่
<laughs>
เบิ่ง มื้ออื่นก็วันหยุดนี่เฮา
โอ
ข่อยสิกล้าไป้หาหมู่
ขุมตา
ข่อยสิไปสู้หน้าหมู่ได้จั่งใดเอาว่าเมียตีนี่ข่อยสิไปบอกหมู่ว่าจั่งใด
ไก่ด้วยเป็นหยังเมียตีขุมตา
เซ็งแฮงเครียด อายหมู่อยู่นี่ เบิ่งเด้อล่ะนี่ สภาพข่อย
ไปหาหมอ
อุ้ยพี่น้อง มาแต่เหตุงาน พ่อป้าข้างบ้าน <laughs> อุ้ยตื่นเต้นนะ ใส่ทหารจับปลาให้เบิ่งดูอุ้ยปลาคอมาแต่ไสเนาะพี่น้อง
พอมาได้ใส่ปะ
ปลาคอมาแต่สระบ่
มันบืน
บืน
หมอทุนไปทงหน้าพี่น้องเนาะหมอฝุ่นไปท้งหน้าพี่น้องเนาะ
โอ โหกะโตใหญ่เติบอยู่ได้นี่บ่แม่นหลายโตแล้วบ่นอ
มันใกล้ๆที่ไหนเอาถือไว้
เบิ่งเด้อสิซูมให้ซูมปลาคอ ว้ายถึงถือเสือ กล่องเฮียซะเนาะ
มึงก็ขอยัง
<laughs>
มายังนี่
ตื่นเต้นว่าเป็นโตซ้ำแขน
ตัวหน่อยเถอะวะ
มันสิมีแม่มันอีกอยู่บ่จ๊ะ
เขากินได้พี่น้องเด้ออย่าว่ากัน
ปุ่นลูกสาวเอิ้นเด้อ เอ้ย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 
นี่
ลุ่นลุ่น โอ้ยพี่น้องอันมันนอกปึกอีก <laughs> พี่น้อง
มันหยอกมันหยอกอะไร มันหยอกมันหยอกอะไรตัวนี้
สิพาเพิ่นขวมไปเบิ่งฟังหันเน่ๆๆๆๆเออปล่อยเพิ่นซะซั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาไปที่ยังตัวหน่อยเนาะ
แก่โต
ว่าสิ
โอ้ย
ว่าจะเล่นถ่ายคลิปโดนๆรุดมือซ้ำ
บ่ได้ซ้ำจักโต อายไหมล่ะ
หายไปล่ะ
บ๊ายบาย
มึงมาบายสิถ่ายคลิปต่ออยู่
บ่แก่เขินให้เนาะ แก่เขินปลาคอตัวบักใหญ่ พี่น้องจับปลาข่อบ่ได้อุ้ยเราต้องมาจอบเด้นี่
มันเบิด
ไปย่างไปหลังบ้านไป มา
มันไปท่องหน้าพี่น้องเบื้อมาแต่พุ่นเนาะ
แม่มันเป็นอุ้ยเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งเบิ่ง
พุ่น
โอ้ย
มันเบื้อมาแต่พุ่นเนาะท่องหน้า
พูด ทุ่งนาน้ำท่วม
มันอาจจะฝนตกมันค้างไปสิบืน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 
แม่น อันคันว่ามาแรงกว่านี้มันสิล้นวางนี่ก็สิมีปลาน้อยปลากระเดิดปลาเข็งปลา
เนี่ย
แล่นนำทางนี่ค่ะหลายแรงปิ
มันสิบืนไป
แม่นนี่เบิ่งหน้าบ้านอัน
เอาดิปะเนี่ยตัวนี้ตัวนึงนี่
เบิ่งหน้าเอ้าพี่น้องจนสิเหยียบปลาข่อ
มันสิเปียกไปเลยโอ้ยถ้าเอาอีดีมาหั่นได้สองตัวได้ทอดได้นี่
อุ๊ย นั่นติล่ะเจ้าข้าก็เล่นอยู่ค่ะ
ทอดให้ลูก ทอดให้ลูกพร้อมได้นี่
แม่นอุ้ยพี่น้องเบิ่งหน้าปลาข่อตื่นเต้นแรงปลาข่อว่าเอาดีๆเด้อพ่อมึง
อย่าบอกเขาดิซาทำไมพุ่น
<laughs>
เกื
โอ้ย
อบก็สิเปียกบัดนี้ โอ้
อุ้ยพี่น้อง
โอ้ยเอาตัวไหนตัวนี้ไข่เนาะ
อุ้ยตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้
เออ
ตัวนั้นใหญ่โอ้โอ้ <laughs> อันมันนอก
เอาตัวนี้ไข่ว่ะ เอาตัวนี้ไข่ว่ะ
อู้ไปหาครูออกมาเร็วๆมายืนเฝ้าอยู่นี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนพี่น้องมา
เอาตัวไหนได้ว่ะ
เดี๋ยวเฮาสิพาไปงมทางในเธอสิอยู่ในนั้นล่ะ
โอ้
ไปพี่น้องเฮาขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
ข้าตันได้ทอดให้ลูกด้วยสองตัวบ่หัน
แม่นแม่นไป
โอ้ทอดน้ำหอมลูกคือสิมักแน่นี่ ฉันเสียดายคุณโรจนา
หลังจากเราไปผจญภัยมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปกันไปหยอกปลาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำอันมันนอกหน้าบ้านอันมันนอกมันก็สิค้างในพี่น้องเพราะว่า เพิ่นมาถมที่ลัดกันเนาะที่นี่มันมีอยู่สองแปลงที่ว่าที่ข้างๆทัดผมไปประมาณหลังสองหลังเนาะ มันจะเป็นเหมือนที่ตามกว่าทางเนาะสองแปลงมันกลายเป็นหม่องเก็บน้ำแล้วก็มันมุ้ยหม่องไปเพราะว่า ต่างคนต่างมาสร้างลัดกันเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยหล่นมาถนน ฝั่งนั้นก็โดนออกถนนบ่ได้อีก เพราะว่าเพิ่นก็มาถม มันเหลืออยู่สองแปลงยังบ่ถมพี่น้อง ปวดหัวหัวจะปวดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเป็นปัญหาของน้ำเนาะพี่น้องเนาะเราก็บ่สามารถแก้ไขได้เนาะพี่น้องเนาะเป็นปัญหาของน้ำกับเทศบาลที่ต้องมาแก้ไขให้เรา
หน้าสดปิดผู้เดียวเลย
มาเร็ว
ไม่เอา โอ้ยสภาพหนาเอาปิดเลย
<laughs> ครับ ครับพี่น้องคลิปนี้เราจะไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องจะพอกัน คลิปหน้าเนาะ ดีๆเด้อเฮ้ย ไม่เด้อ
เอาจะถ่ายทำไมก็ปิดไปเลย
นี่
ปิดเลย
<laughs> คลิปหน้าจะพอกันไหมพี่น้องเนาะเมีย
บ๊ายบาย
เขินกล่อง
ได้ยินสิ
เนาะ บ๊ายบายพี่น้อง